ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสังเกตในระหว่างที่เราคุยกับคุณบอยนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นคำหนึ่งที่เธอบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันสบายมันชิลมันง่ายเนี่ยมันจะทำให้เราไม่รู้สึกว่าต้องต่อสู้
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันกับการทำแบรนด์สร้างแบรนด์ขึ้นมา ตลอดระยะเวลาของการเดินทางตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายเลย โชคดีที่ไม่ได้คิดคนเดียวมีคุณเจสซี่อีกคนหนึ่งที่ช่วยคิดด้วยคุณบอยขออนุญาตถามคุณเจสซี่อะไรในตัวของคุณบอยที่กำลังอยากจะทำกระเป๋าเนี่ยทำให้คุณเจสซี่เขามั่นใจ
When I first met Wannasiri, she definitely had a real passion for fashion.
อือฮึ
And she was super ambitious, very driven, and she had a lot of fire inside of her.
อือฮึ
So we would be talking a lot about fashion,
อือฮึ
and we walk around New York, walk around Soho, and she was always like, "Jess, Jess, look at her bag.
อือฮึอือฮึ
Jess, Jess, how could she wear that bag? Okay, okay." I was like, why don't we make some bags instead of talking about them?
อือฮึ อือฮึ
And so immediately she was driven. It wasn't, don't want to do it, or I'll think about it. It was like, okay, it was always let's go. And then she was very good with connecting with people.
อือฮึ
It didn't matter if they were taught.
But in New York it's not easy for make the brand and
No, I mean, that was something we both just believed in. We were like, well, we think we can do this.
อือฮึ Yes.
And if you ever doubt yourself, you're not going to go anywhere.
อือฮึ Yes.
So it didn't matter if we were in New York or in some little town. It was just we believed in
Everywhere you can do.
ourselves. We believed we can do it. I don't know why we believed it,
Yes.
but fortunately we did, and we went for it together.
อือฮึ คุณบอยมีความมั่นใจเหมือนที่คุณเจสซี่มั่นใจในตัวเองไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีความมั่นใจเลยถึงบอกเจสซี่ก็เป็นคนบอกให้พูด
จริงเหรอ งั้นแสดงว่าทั้งหมดเนี่ยคุณเจสซี่เป็นคนมั่นใจในตัวคุณบอยทั้งหมด
คืออย่างที่เจสซี่บอกว่าบอยมีแบบ ตื่นตัวตลอดเวลา แต่ว่าในการทำที่ลงมือทำอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
มันใช้มากกว่า นั้นอะมันต้องมีอะไรอีก
อือฮึ
ในตัวเราที่ทำให้เราแบบโอเคเริ่ม มันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเราหลงไหล แล้วเราจะทำได้คนเดียวอะไรเงี้ย มันมี
องค์ประกอบอื่นๆ
ใช่เจสเขาเคยบอกว่าเวลาที่เราจะทำสมัยก่อนไม่มั่นใจก็จะแบบ
ค่ะ
แล้วถ้า what if แล้วมันจะได้เหรอเจสแล้วใครจะซื้อ
อือฮึ
แล้วจะยังไงเจสซี่เขาก็บอกทำไม บอยเนี่ยถึงกลัวกับความสำเร็จ
งั้นแสดงว่าประโยคนี้มาจากคุณเจสซี่มันทำให้คุณบอยปิ๊งเลยไหมว่าเอ้ย
ใช่ ก็ฟังเขาแล้วก็รู้สึกว่า ก็อาจจะจริง
อือฮึ
คือคนเราทุกคนเนี่ยมักจะมีความกลัวในการที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างมันจะต้องโอ้แล้วถ้าเผื่ออย่างนั้นถ้าเผื่ออย่างนี้อะไรเงี้ยทุกคนจะกลัวกับการเริ่มต้นแรกแต่พอ
อือฮึ ค่ะ
วันที่เราแบบไปแล้ว1ก้าวเนี่ยเหมือนกับมันอัตโนมัติแล้วค่ะ
อือฮึ
บอยก็ตรงนั้นบอยก็เหมือน เบรกออกมาได้เพราะว่าเจสซี่เขาจะคอยว่าแบบว่า จะกลัวทำไมกับความสำเร็จทำไมต้อง ไประแวงทำไมต้องคิด
ลุยไปเลย
กลัวอะไรอย่างเงี้ยบอย
ค่ะ
ทำเลยอะไรเงี้ยแล้วบอยก็เลยโอเคมั่นใจมากขึ้น
ในที่สุดเรามีความมั่นใจเราทำออกมาได้แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งของระยะการเดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ยมันทำให้คุณบอยถึงกับท้อแล้วก็จะเลิกทำแบรนด์นี้ไปเลยมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็น season ที่ เราขายไม่ดีคือ pre-order ค่ะกับ buyer เนี่ยน้
อือฮึอือฮึ
อยลง แล้วเราก็รู้สึกเริ่มท้อมากคิดว่าโอเคอีกคอลเลกชันหนึ่งสุดท้ายละ
ไม่ทำละ
แล้วเราก็เลยบอกก็เลยคิดว่าเจสคอลเลกชันเนี้ยคือก่อนหน้านี้ยัง
อือฮึ
คือการที่บอกว่าเราหลงทางนิดนึงเวลาที่เราทำงานมาหลายๆคอลเลกชันเนี่ย เรามัวไปคิดแทนคนอื่นว่า buyer ชอบแบบไหน
อือฮึ
กระแสตอนนี้เป็นยังไงกระเป๋าคอลเลกชันออกมาบอยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเราเท่าไหร่
ค่ะ
มันแบบเขวๆทีนี้บอยก็เลย บอกกับเจสว่าฉันจะไม่ยั้งเลยนะ ไม่ play safe ไม่ safe ใครไม่ชอบช่าง
อือฮึ อัดเต็มที่เลยอือฮึ
อัดเอาทุกอย่างที่อยากจะทำค่ะใส่ลงไปในคอลเลกชันเนี้ย
อือฮึ
เอาให้ตายเอากะเอาให้ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นคอลเลกชันที่
พอผลงานออกมาปุ๊บ
ขายดีที่สุด
ว้าว
ไม่นับถึงวันนี้นะคะหมายถึงตอนนั้น
อือฮึ
ขายดีที่สุดตั้งแต่ทำมาตอนนั้น
กำลังใจมันมาเลยไหมคะ
มาเลยค่ะแล้วรู้เลยว่าแล้วความมั่นใจกลับคืนมา
อือฮึ
แล้วก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วทำในสิ่งที่เราชอบ
อือฮึ
เราต้องเชื่อแล้วเราเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอะค่ะ
อือฮึ
อย่าไปออกแบบเพื่อใคร
อือฮึ
หรือตามเทรนด์อะไรเงี้ย
แล้วเราผลิตที่ไหนคะ
ผลิตที่นี่ค่ะเราทำกับ Jewelry Designer แล้วก็บอกเขาว่าอยากได้แบบนี้นะแล้วเขาก็จะเป็นคนทำเรื่องเทคนิค
อือฮึ ค่ะแล้วขั้นตอนการผลิตตัวกระเป๋าล่ะกระบวนการผลิตทั้งหมดเราทำที่ไหน
ผลิตที่กรุงเทพค่ะแต่ว่า
อือฮึ
Material กับซิปเราสั่งเข้าจากอิตาลีค่ะเข้า
ที่เราผลิตที่นี่เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นช่วงที่เราสองคนต้องอยู่ที่นี่เป็นช่วง production คือช่วงที่เราทำคอลเลกชันใหม่
ค่ะ
ห้อง sample room เราอยู่ที่นี่
อือฮึ
เราต้องขึ้นตัวอย่างที่นี่เป็นเวลา 3 เดือนในการทำคอลเลกชัน1คอลเลกชัน
อ๋อ
ดังนั้นเป็นช่วงเดียวกับ production
ค่ะ
เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะคุม production ได้ตรวจทุกอย่างมีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าโรงงานได้
ค่ะ แก้ไขได้เลย
ทันทีจริงๆแล้วโรงงานที่เราทำงานด้วยเป็นโรงงานที่ดีมากแล้วก็
อือฮึ
คุณภาพดีมาก
happy กับฝีมือของการทำของช่างไทยใช่ไหม
ดีมากบอกว่า ใช่แต่ว่าราคาจริงๆแล้วเท่ากับราคาที่อเมริกานะคะค่าแรงใช้ของบอยนะ
ค่ะ ค่าทำ อู้
เท่ากันเพียงแต่ว่าบอยรู้สึกว่า มันมีเหตุผลกว่าที่เราจะทำ
อือฮึ
โรงงานที่นี่ในขณะที่เราสามารถที่จะอยู่คุมงานได้
มันคุ้มค่าที่เราได้นั่งเห็นนั่งแก้ไขนั่งบอก
ใช่คือว่า material เราเนี่ย ต้องการแค่ช่างฝีมือดี ไม่จำเป็นว่าต้องทำที่ไหนเพื่อจะ get ว่ามันเป็น made in อะไรอะไรเงี้ยบอยไม่ได้คือ
อ๋อ
มันมีส่วนนะคะในการ present แบรนด์ในระดับสากล
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเวลาเห็นว่า made in Thailand เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออ made in Thailand แปลว่า mass ถูก
อือฮึ
คุณภาพไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราก็พิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ที่เราผลิตนั่นเพราะเราเป็นบอยเป็นคนไทย
อือฮึ
บอยบ้านอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่มากกว่าที่อื่นในโลก
อือฮึ
คืออยู่ที่นี่ประมาณ7-8
ค่ะ
เดือนต่อปี
ค่ะ
ดังนั้นบอยอยากจะอยู่คุมการผลิต
อะไรคือ point สำคัญในการทำให้บอย แบรนด์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จ
บอยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่บอยกับเจสซี่รักจริงๆ
อือฮึ
เริ่มทำ ไม่ใช่เหตุผลอื่นนะคะไม่ได้เริ่มเพราะว่า เงินเหลืออยากทำแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งหรืออยากจะทำสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่เราเริ่มเพราะว่า
ค่ะ
เราเชื่อ
อือฮึ
ในสิ่งนี้แล้วก็เราสองคนเนี่ยทำงานด้วยตัวเองจริงคืออย่างแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ ดีไซเนอร์แทบไม่ต้องจับ
อือฮึ
นั่งอยู่ที่โต๊ะก็มีคนเข้ามาให้เลือกจิ้ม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 ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ไม่ต้อง sourcing ไม่ต้องออกไปหา
ทุกขั้นตอนเอง
ทุกขั้นตอนขนาดนี้ คือบอยเจสซี่อย่างที่บอกทำทุกอย่าง
เต็มที่กับมัน
มากทุกวันนี้ยังทำกับทุกอย่างเองหมดเลย
อือฮึ เจสซี่ด้วย
เจสซี่ด้วย
แต่สิ่งที่ทำให้แบรนด์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จคุณผู้ชมมองออกได้ง่ายๆเลยคือทั้งสองคนเนี่ย รักในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักใครก็ตามอาชีพไหนก็ตามถ้าคุณทำสองอย่างนี้ได้มันจะทำให้คุณมีพลังแล้วก็เดินไปสู่จุดมุ่งหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ได้ยากคุณผู้ชมค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรง่าย วันนี้ต้องบอกว่าเราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นได้เห็นถึงความหลงไหล แล้วก็ได้เห็นถึงความรักแล้วก็ทุ่มมันไปเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ Thank you คุณเจสซี่ค่ะขอบคุณค่ะ และขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณวรรณศิริคงมั่นค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามชมรายการสุริวิภาวันศุกร์หน้าเรามาพบกับแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญท่านใดติดตามได้วันนี้สวัสดีค่ะ
ทำไม บอยเนี่ยถึงกลัวกับความสำเร็จ คือคนเราทุกคนเนี่ยมักจะมีความกลัว
อืม
ทุกคนจะกลัว กับการเริ่มต้นแรก แต่พอ
ค่ะ
วันที่เราแบบไปแล้ว1ก้าวเนี่ยเหมือนกับมันอัตโนมัติแล้วค่ะ
อือฮึ
จะกลัวทำไมกับความสำเร็จทำไมต้อง ไประแวงทำไมต้องคิด
ลุยไปเลย
กลัวอะไรอย่างเงี้ยบอยเออทำเลยอะไรเงี้ยแล้วบอยก็เลยโอเค
ค่ะ
มั่นใจมากขึ้น
ในที่สุดเรามีความมั่นใจ